พบสวรรค์นิพพานเถิด
มามาแม่มาแม่มาขอขมามาด้วยกัน
การบูชาผู้ที่ควรบูชา เป็นหน้าที่ของลูกศิษย์ ท่านเป็นผู้ทรงพระคุณแก่ลูกศิษย์
อิมานิมยังภันเตปัญจุปราจีวรานิ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านล่วงลับดับขันแล้ว
ปริรบรานิ
จึงเป็นหน้าที่ของลูกศิษย์ที่จะบูชาพระคุณท่าน
ปุศีลวันตัสสะโอโนจยามะ สาธุโนภันเตศีลบันโต
สมณธรรมคุณความดีที่เจ้าพระคุณได้สั่งสมไว้
ปฏิคันหาตุอัมหากัง ทีครตังหุตาหิตายะสุขายะ
เป็นเสมือนมหาเจดีย์ปูชนียสถานอันสูงส่ง
ขอถวายผ้าไตรจีวรนี้แด่เจ้าคุณหลวงปู่ขอบุญกุศลนี้จงบังคุณแก่ข้าพเจ้ามีความสุขตลอดไป
ส่วนการสักการะบูชาของพวกเรานั้น เป็นเสมือนการยกฉัตรไว้เหนือยอดมหาเจดีย์นั้น
นะโมตัสสะตรงนี้
เพราะฉะนั้นอย่าสับสน
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรื่องสมณธรรม เรื่องคุณธรรมของเจ้าพระคุณนั้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นสมณคุณสมณธรรมของพระคุณท่าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ซึ่งท่านจะสถิต ณภพภูมิสถานใดนั้นก็เหลือวิสัยของเรา
มหาเทเรปมาเดนะ
ส่วนเรื่องการกระทำการสักการะบูชา
ดวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
เป็นเรื่องของคนอยู่หลัง
มหาเทเรปมาเดนะ
ท่านจึงกล่าวว่าความกตัญญูเป็นยอดของความดี
ดวารตเยนะกตัง
คนมีความกตัญญูกตเวทีเป็นยอดของคน
สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเดนะดวารตเยนะกตังสัพบังอปราทังขมตุโนพันเต
จึงขออนุโมทนาคณะศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ที่ได้จัดการบูชา ด้วยการบูชาโอฬาร
ถ่ายรูปหน่อย
คำว่าบูชาโอฬารมีเกียรติที่ได้กราบเรียนเชิญขึ้น เป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุลนั้น จากนี้จะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดสุดท้าย จำนวน10ไตร หลังจากนั้นจะเป็นพิธีอัญเชิญ กล่องเพลิงพระราชทานและผ้าไตรพระราชทานเข้าสู่มณฑลพิธี จากนั้นจะได้ประกาศหมายรับสั่งสำนักพระราชวังสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แล้วอัญเชิญผ้าไตรประธานในเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชและผ้าไตรพระราชทานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ได้ทอดถวายพระสงฆ์บังสุกุลสืบไป